สุดยอดไปเลย
ข้าจะไปลงทะเลให้เรียบเลย ข้าจะไปลงทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect ทำน้องตกใจหมดเลย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
Perfect
ข้าเจ้าต้องอันดับหนึ่ง
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
สหายอดทนไว้
เจ้าร้ายกาจมาก
สายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาดไว้สุดยอดไปเลย
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย ทำน้องตกใจหมดเลย อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า สายฟ้าฟาด
เจ้าร้ายกาจมาก
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
เจ้าร้ายกาจมาก
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ จัดการให้แล้ว ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ใครกล้ามาขวางข้า
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่งข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย จัดการให้แล้ว ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ทำไมทุกประการต้องเป็นข้าด้วย
ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย เจ้าร้ายกาจมาก
ไว้ชีวิตด้วยเธอ ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
อ่อนหัดจริงๆ ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เจ้าก็เอาแต่รังแกค่ะ ทำน้องตกใจหมดเลย
ใครกล้ามาขวางข้า
เจ้าร้ายกาจมาก
ฮิข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก perfect เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่งข้าจะไปถึงทะเลให้เรียบเลย
ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
เงินทองไหลมา
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
รักเลย
ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง จัดการให้ได้
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า ไว้ชีวิตด้วยเธอ สหายอดทนไว้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สหายอดทนไว้ สายฟ้าฟาด
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง
สหายอดทนไว้
ถ้วยสมบัติทอง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ถ้วยสมบัติทอง
ไม่ต้องร้องหรอกข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม